สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแพทอัปเดตและกิจกรรมประจำวันที่ ห้า มกราคม สองห้าหกห้า นะคะ โอเค พูดถูกด้วย <laughs> เอาล่ะ ก็ก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้มีแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมอะไรให้เรากันบ้าง ไปเลย ฟิว เนื้อหาหลักนะคะ วันนี้ก็สามารถจบการศึกษาล่วงหน้าได้แล้วนะคะสำหรับเออซีซั่นฤดูหนาวปี สองห้าหกสี่ เนาะก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกก็คือมันจะจบจริงๆอ่ะหมายถึงแบบเซิร์ฟซีซั่นเนี้ยจะจบจริงๆคือ สอง มีนาคม สองห้าหกห้า นะคะ แต่ตอนนี้เอาจบล่วงหน้ามาก่อนแล้วนะคะ ก็คือตั้งแต่วันนี้ ห้า มกราคม สองห้าหกห้า นะคะ สามารถจบการศึกษาล่วงหน้าได้ แต่เงื่อนไขก็คือเราจะต้อง เอ่อคนที่ไม่ได้ซื้อบัตรผู้ดำนะคะ ก็ต้องรับรางวัลตรงภารกิจท้าทายบัตรซีซั่นให้หมดก่อน พูดง่ายๆคือทำเอ่อทุกอย่างไอ้ที่อยู่บนหัวเรามุมขวาบนให้หมดนะคะ มันก็จะประมาณเลเวลหกสิบเอ็ด แล้วก็ทำ quest นู่นนี่นั่นที่มันบอกอะให้หมดเลยนะคะ ถึงจะสามารถจบการศึกษาล่วงหน้าได้ แล้วก็กดรับรางวัลทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ซื้อบัตรผู้ดำหรือไม่ได้ซื้อก็ตาม ต้องกดรับรางวัลให้หมดด้วยนะ ถ้าเกิดลืมรับมันก็จะไม่ให้จบนะคะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือจะต้องไม่มีนาฬิกาภูคาอยู่ในตัวนะคะ ซึ่งนาฬิกาภูคาเนี่ยก็คือบังคับนะ เราต้องไปรับกับ เอ็น พี ซี ก่อน พอเรารับมาแล้วนะคะ เราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ ในกรณีที่ถ้าเราไม่ใช้ก็ให้โยนทิ้งไป แต่ถ้าจะใช้ก็ใช้นั่นแหละค่ะ พอใช้เสร็จแล้วเราก็ถึงจะสามารถจบการศึกษาได้นั่นเองนะคะ ก็จะมีอยู่สองเงื่อนไขนี้เนาะ แต่ถ้าใครยังไม่พร้อมจะจบตอนนี้ เขาก็ไม่ได้เป็นการบังคับนะคะ ไอการจบการศึกษาล่วงหน้าเนี่ย ก็คือมันจะอยู่จนถึงวันที่ สอง มีนาคมนะคะ เซิร์ฟซีซั่นย้ำอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่พร้อมก็เล่นไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าจะถึง สอง มีนาคมเนาะ ส่วนเพราะว่า สอง มีนาคมมันก็คือบังคับจบทุกคนนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับตอนนี้นะคะ แม่บ้านก็ยังเวลไม่ หกสิบเอ็ด เนาะ เพราะฉะนั้นคลิปจบการศึกษาล่วงหน้าก็อาจจะมาช้านิดนึง แต่ว่าถ้าใครอยากจะดูก่อนก็สามารถไปดูได้นะคะ เพราะว่าเท่าที่อ่านเมื่อกี้ก็คือเงื่อนไขอะไรก็คือเหมือนกับของซีซั่น plus หรือว่าซีซั่นที่ผ่านมาเลย เดี๋ยวแม่บ้านจะขึ้นคลิปไว้ให้ตรงมุมขวาบนแล้วนะคะ เผื่อใครแบบอยากรู้ว่าเอ้ยมันจบยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะเงื่อนไขมันก็เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็เรื่องนาฬิกาภูคาเดี๋ยวก็จะขึ้นคลิปไว้ให้ตรงมุมขวาบนเช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้จัก แล้วก็เอ้ยจะใช้หรือไม่ใช้ดีนะคะ ประกอบการตัดสินใจเนาะ ใบรางวัลพิเศษประจำซีซั่นก็มาแล้วนะคะ อันนี้คือไม่ว่าจะจบหรือยังไม่จบการศึกษาล่วงหน้าก็สามารถไปรับได้เลยเนาะ ขอแค่ตัวละครซีซั่นมีเลเวลยี่สิบขึ้นไปนะคะ แล้วก็ต้องสำเร็จ quest เอ่อ สำเร็จเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นสู่โลกที่กว้างใหญ่และโหดร้ายกว่าเดิมนะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ สู่โลกที่กว้างใหญ่ อือฮึ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็คือไปคุยกับผู้ค้าแหละ แล้วทีนี้ก็มันจะให้ใบมาโดยที่สามารถแลกอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าของซีซั่นนี้ก็จะเป็น เอ่อ Fame Stack หนึ่งร้อย แต่มันไม่ได้บังคับว่าต้องแลก Fame Stack เนาะ คือถ้าใครอยากได้ประดับก็ไปแลกประดับนะคะ ส่วนดาวของเพเล่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใครอยากได้อะไรก็แลกเนาะ แต่ถ้าไม่รู้จะแลกอะไรจริงๆจะแนะนำเป็นสร้อยคาโพเทีย V ตัวนี้นะคะ มันจะคุ้มสุดแล้ว แต่ถ้าใครเคยแลกไปแล้วก็ เอ่อ แลกตัวอื่น แลกอย่างอื่นแทนเนาะ แล้วก็พิจารณากันดูว่าจะแลกอะไรดีนะคะ เพราะว่ามันแลกได้แค่ครั้งเดียวอะ อย่างแม่บ้านเนี่ยก็คือแบบแลกไปจะหมดแล้วนะ ก็อาจจะต้องเอา Fame Stack นะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรให้แลกแล้วเนาะ เพราะมันได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ เอาล่ะ ต่อไปเนื้อหาเพิ่มเติมปรับปรุงนะคะ มีการปรับเรื่อง เอ่อ ความโกรธของผู้ดำนะคะ ก็คือเมื่อใช้ความโกรธของผู้ดำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มพลังโจมตีบวก สามสิบ เป็นเวลา หกสิบ วิ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีและร่ายเวท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หกสิบ วินะคะ ถ้าใช้ทักษะ เอ่อ ความโกรธของผู้ดำ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พลังโจมตีจะเพิ่ม ห้าสิบ เป็นเวลา หกสิบ วิ แล้วก็ความเร็วการโจมตีหรือว่าร่ายเวทเนี่ย บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หกสิบ วินั่นเอง อืม มีการบัฟความโกรธผู้ดำเฉย ก็เดี๋ยวไปทดลองกันดูนะว่ามันจะช่วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ โอเค แล้วก็อาชีพต่างๆนะคะ ก็ได้ปรับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องตัวนี้ด้วย มี เอ่อ เรื่องความเสียหาย พวกความโกรธผู้ดำอะไรพวกนี้ ก็เดี๋ยวใครเล่นอาชีพไหนก็ลองไปอ่านๆกันดูเนาะนะคะ แต่อย่าลืมว่าอัตราลดความมันจะแบบไม่เท่ากับ พี วี อี กับ พี วี พี ยังไงมันจะไม่เท่ากันนะคะ อ่า อ่ะ อันนี้มีการปรับนะคะ ไอ้ปลาที่เราไปตกเล่นๆกันนะคะ กับกิจกรรมพวกอัปปาก้าอะไรเงี้ย ก็คือเพิ่มให้มันได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็บางอย่างก็ลดลง อย่างปลาไข่เนื้อแข็ง เอ้ย ปลาไข่อะ ปลาไข่อะลด ลดจากเดิมประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มิน่าทำไมแม่บ้านปกติปลาไข่เนื้อแน่นโป๊กเนี่ยได้อยู่นั่นแหละ โอเค แล้วก็อีกอันนึงก็คือ แก้ไขเกี่ยวกับใบแลกเปลี่ยนอาวุธทูบัลล่าสามประเภทนะคะ ก็คือหลังเปลี่ยนเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งตัวละครซีซั่นและตัวละครทั่วไปเลย โดยไม่ต้องคำนึงถึงการติดตั้งเนาะ อุปกรณ์ที่เป็นทูบัลล่าเท่านั้นนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้ทุกตัวละครเลยนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะใช้ได้จะต้องเป็นแบบซีซั่นล่าสุด ต้องเป็นอุปกรณ์ของซีซั่นปัจจุบันเท่านั้นอะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้ก็คือแก้แล้วก็คือไม่ว่าจะ ขอให้เป็นแค่ทูบัลล่า ชื่อทูบัลล่าก็คือใช้ได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะที่เขาแก้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันดีกว่านะคะ เพราะสำหรับแพทอัปเดตสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะที่เออนี่แล้วก็ เออเกือบลืม มันมีจดหมายจากคุณเจมาด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็มี เอ่อโค้ดด้วย เดี๋ยวแม่บ้านก็จะใส่ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ แต่จดหมายของคุณเจเนี่ยมันก็ยาวมากเลยแม่บ้านขอแบบข้ามไปเลยละกัน เพราะเขาก็พูดรวมๆมาแหละทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้มีอะไรมากมาย แล้วก็ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งก็คือจะมีงาน เอ่อเลี้ยงไฮเดลอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเขาบอกว่ารอบนี้จะเป็นแบบงานเล็กๆไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนคราวที่แล้วนะคะ ตอนเดือนมีนาคมนั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าตอนมีนาคมมันจะมีอาชีพใหม่ให้เราหรือเปล่า แล้วก็ถ้ามีเนี่ยจะเป็นตัวอะไรกันแน่นะคะ ก็โอเค ไปไปดูกิจกรรมกันไป กิจกรรมปฏิบัติการทำลายล้างช่องว่างแห่งความมืดนะคะ ตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคม สองห้าหกห้า ถึง สิบเก้า มกราคม สองห้าหกห้า เนาะ ตอนนี้ก็คือเอาง่ายๆ เอ่อ บอสช่องว่างแห่งความมืดนะคะ ในกล่องเนี่ยจะเพิ่มหนังหูพลังสีดำกัดกร่อนเข้าไปเนาะ ก็จะมีโอกาสได้นั่นเองเนาะ แต่มัน แล้วทำไมมันเพิ่งมา แม่บ้านเพิ่งจะเคลียร์บอส สิบสอง ตัวไปเมื่อวานเอง เล่าแป๊บ อ่ะ บอสช่องว่างแห่งความมืดนะคะ ก็สามารถอ่านทางหน้าเว็บตรงนี้ได้ หรือว่าถ้าใคร เอ่อ แม่บ้านเคยทำคลิปไว้นะคะ สามารถไปดูได้ เดี๋ยวจะขึ้นคลิปไว้ตรงมุมขวาบนเนาะ ว่าบอสช่องว่างแห่งความมืดคืออะไร ปลดล็อกยังไงนะคะ กิจกรรมเลือกบอสปลุกพลังตามใจฉัน อันนี้ก็เริ่ม หก มกราคมนะคะ ถึง สิบสอง มกราคม สองห้าหกห้า เด้อ ก็คือเชื่อมต่อเกมนะคะ สามสิบ นาทีเนี่ยจะได้รับใบอัญเชิญบอสหมาป่าแดงหนึ่งใบ แล้วก็ยาเสน่ห์ลึกลับสองอันเนาะ ก็เอ่อออนไลน์เกมครบ หกสิบ นาทีนะคะ จะสามารถเลือกได้ว่าจะเอาบอสกอบลินปลุกพลัง หรือว่าแม่ทัพอิมสตาร์ปลุกพลัง แล้วก็ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน แม่ทัพอิมออลสตาร์กับแม่ทัพอิมปลุกพลังคนละตัวนะคะ ก็จะมีให้เลือก แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะคะ ก็จะมี เอ่อ ไก่ราฟิน บอสปลุกพลัง บอสปลุกพลังทั้งหมดอ่ะ ก็เลือกว่าจะเอาเป็นต้นไม้หรือว่าเจ้าไก่ราฟิน ไก่ราฟินถ้าจำไม่ผิดจะเป็นบอส บอสอะไรนะ ติดอยู่ในหัว ลืมอีกแล้ว อ๋อ ไอ้บอสอูโรกรนั่นเองนะคะ ถ้าใครจะแบบทำอูโรกร เอ่อ วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ให้เอาใบนี้เนาะ แล้วก็ เอ่อ เชื่อมต่อเกม หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีนะคะ จะมีบอสวิหารปลุกพลังกับ เอ่อ ราชาแห่งทุ่งหญ้านาบัน อันเนี้ย อันล่างเนี่ยจะเป็นกิฟฟอน แต่อันบนแม่บ้านไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็น น่าจะเป็นมอสคานนะคะ แล้วก็นี่คือบอสต้นไม้ใช่ไหม อันเนี้ยถ้าเกิดเรา อันนี้เขาเหมือนมาช่วยเรานะคะ ถ้าใครอยากจะ เออ เก็บส่งเก็บเศษอะไรเงี้ย ก็เลือกอันที่ตัวเองจะไปตีแล้วกันนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมร่วมกันเก็บภาพความทรงจำในฤดูหนาวนะคะ ห้า มกราคมถึง สิบสอง มกราคม สองห้าหกห้า เด้อ ก็อันนี้นะคะ ก็ เอ่อ ถ่ายรูป เนี่ย เราควรไป เราจะต้องไปถ่ายรูปกับอัปปาก้า หรือว่าไปถ่ายตรงที่มันตกปลาน้ำแข็งนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็ต้องแชร์โพสต์ออกไป แล้วก็ติดแฮชแท็กว่า Black Desert แฮชแท็กตกปลาน้ำแข็ง แฮชแท็กอัปปาก้านะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ให้ตั้งเป็น Public ด้วยเนาะ พอเสร็จแล้วก็ให้เอาลิงก์เนี่ยมาคอมเมนต์ใน เอ่อ นี้นี้เลยนะคะ เสร็จแล้ว อ๋อ ทุกคนที่เข้าร่วมนะคะ จะได้รับชุดฤดูหนาวแห่งความสุขหนึ่งอันเนาะ เออ เอาไปมอบให้กับ เอ็น พี ซี คี โอ ที่หมู่บ้านเวเลียนะคะ จะสามารถเลือกได้ว่าจะเอารางวัลอะไรนะคะ ก็จะมี สะเก็ดคาพาร์ท เอ้ย สะเก็ดแห่งความทรงจำห้าอัน หินคาพาร์ทห้าอัน หรือว่า ชิ้นส่วนผลึกน้ำแข็งแกร่งเก้าอัน หรือว่าชิ้นส่วนผลึกน้ำแหลมคมนะคะ สี่อันนั่นเอง ก็คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็จะเป็นลูกเต๋าของกิจกรรมคริสต์มาสนั่นเองนะคะ แล้วก็ชาดำ เอ่อ ล้อของลาล่าหนึ่งอันเด้อ โอเค ก็สำหรับกิจกรรม แล้วก็แพทอัปเดตสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เอ่อ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นอัปเดตเล็กๆน้อยๆเนาะ เดี๋ยวเราก็รอดูกันต่อไปนะคะ เขาก็จะอัปเดตนู่นนี่นั่นมาเรื่อยๆแหละเนาะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ เอ่อ สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย